คุ้นเคยนะคะ เป็นร้านอาหารใต้ นี่ทุกคนดูสิ น่ากินมากเลยอ่ะ กินได้ยัง
มีอะไรบ้างก่อนดีกว่า มีอะไรบ้างอย่าเพิ่งกิน กินอย่างเดียวเลย
เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ original <laughs> ตอนแรกจะพูดว่าออร์แกนิก ไม่ใช่ค่ะ original ถ้าไม่รู้ว่าเป็นน้อยหน่าจะนึกว่ามันคือกล้วยเว้ย
มันต้องใส่นมก่อนเปล่า
ใช่ค่ะ คือพอรู้สึกว่า พลอยต้องมาอีก อุ๊ย ตากล้องมาได้ไงคะเนี่ย อันนี้มันบ้านพลอยนะคะเนี่ย วันนี้เนี่ยพลอยไม่ไปถ่ายซีเทรนนะคะพลอยมาถ่าย home tour พลอยไพ EP 1 นะคะ ก็นี่ก็คือเป็นบ้านใจกลางรัชดานะคะ ที่ติด MRT ศูนย์วัฒนธรรมบอกแล้วนะคะ บอกพิกัดเรียบร้อย นี่ก็เป็นบ้านที่เจ้าคุณพ่อได้สร้างเอาไว้นะคะ มันก็ค่อนข้างจะไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่ก็เป็น feel แบบว่า homey อบอุ่น บ้านก็จะมีโต๊ะเยอะหน่อย มีโคมไฟเยอะหน่อย แล้วก็มีเก้าอี้เยอะหน่อย มาเดี๋ยวจะลงไปดูข้างล่างกันดีกว่า คือพอดีว่าพี่เลี้ยงเนี่ยได้ทำสำรับสำหรับกลางวันนะคะ เอาไว้เลี้ยงทีมงานทุกคนแล้ว เดี๋ยวจะพาลงไปกินกันนะคะ ไปค่ะ เพิ่งตื่นเช้า องค์หญิงเพิ่งตื่น วันนี้ก็จะพามาทานอาหารเที่ยงนะคะ <laughs> ที่บ้านของพลอย <laughs> ที่บ้านนี้นะคะ บ้านคุ้นเคย ไม่ใช่บ้านของพลอยนะ แต่ที่บอกว่าเปิดว่าเป็นบ้าน เพราะว่าร้านอาหารเนี้ยดูเป็น feel homey อบอุ่นมาก แบบ feel เหมือนแบบเราอยู่บ้านเลยอะเขาเตรียมอาหารให้เราเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ น่ากินมาก คุ้นเคยนะคะ เป็นร้านอาหารใต้ นี่ทุกคนดูสิ น่ากินมากเลยอะกินได้ยัง
มีอะไรบ้างก่อนดีกว่า มีอะไรบ้างอย่าเพิ่งกิน กินอย่างเดียวเลย
ก่อนที่จะไปกินนะคะ ก็ต้องบอกชื่อเมนูก่อน เผื่อใครมาแล้วจะสั่งไม่ถูกนะคะ เมนูแรกคั่วกลิ้งหมูสับ หมูจำเหียว แล้วก็ใบเหลียงผัดไข่นะคะ ผัดสตอกะปิกุ้ง อันนี้คือผัดสามฉุน อันนี้ไม่เคยได้ยินชื่อเลย เดี๋ยวจะลองชิมเป็นเมนูแรก เพราะว่าสงสัยมากว่ามันคืออะไร แล้วก็นี่ค่ะ แกงส้มหน่อไม้ปลากระพง กินได้ยัง
กินได้ยังอีกแล้วเหรอ
กินได้ยังขอชิมหน่อยนิดนึงนะ เริ่มกันที่คั่วกลิ้งหมูสับ รสแบบจัดจ้านมาก สุดยอด อร่อย หมูจำเหี่ยว ก็คือเป็นหมูสามชั้นนั่นแหละทุกคน ก่อนที่เราจะไปกินต่อนะคะ เราก็ต้องขอถ่ายรูปทำคอนเทนต์เก็บไว้เป็นความทรงจำก่อน เพราะว่าเนี่ยคือร้านอาหารใต้ใจกลางกรุงเทพ วัตถุดิบสดดี รสชาติโอเคมาก คือพอรู้สึกว่า พลอยต้องมาอีก <laughs> พลอยไม่เคยไปใต้เลยทุกคน เพราะว่าคือพลอยอ่ะเป็นคนที่ชอบทานเผ็ดใช่ไหมทุกคนน่าจะรู้ แล้วพลอยก็เป็นคนทานเยอะ คนดูก็น่าจะรู้แล้วแหละ และทีเนี้ยอาหารใต้มันก็เลยเป็นอะไรที่แบบว่าถูกใจพลอยมาก แต่ยังไม่เคยแบบไปร้านอาหารใต้ที่แบบ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ original <laughs> ตอนแรกจะพูดว่าออร์แกนิกไม่ใช่ค่ะ original ยังไม่เคยไปร้านอาหารใต้ที่เป็นแบบ original เป็นสูตรใต้เลย แต่อันนี้ก็คือคิดว่าเขาน่าจะปรับให้มันเหมือนแบบเข้ากับคนเมืองมากขึ้น แล้วก็รสชาติก็ไม่ได้เผ็ดอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่เอาเป็นโดยรวมก็คือน่ากินมาก แล้วก็คิดว่าน่าจะอร่อยมากๆ แต่ว่าตอนนี้ขอถ่ายรูปก่อนเก็บไปเป็นความประทับใจ อันนี้ไว้กินคนเดียวหมดเลย ทุกคนค่ะรอบที่แล้วเนี่ยเราเอาเจ้า 2 เครื่องนี้นะคะ ก็คือ X80 Pro 5G นะคะ แล้วก็ X80 5G ไปถ่ายรูปในโหมด Cinematic ที่โอมคาเฟ่เป็นแบบคาเฟ่อินเดียใช่ไหมรอบนี้เนี่ยเราก็ยังจะเอาเจ้า 2 ตัวนี้นะคะ มาถ่ายรูปเหมือนกัน แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเรามาร้านอาหารนะคะพลอยก็จะถ่ายรูปอาหารค่ะเราจะมาดูว่าสีมันจะสด มันจะแบบว่าดูถ่ายออกมาแล้วน่ากินเหมือนที่พี่ซีเขาบอกหรือเปล่า คือพี่ซีอ่ะพูดนวัตกรรมเลนส์ไซเลนส์ที่แบบว่ามีสารเคลือบอะไรไม่รู้จะฟังไม่ออกฟังไม่รู้เรื่อง
เคลือบเลนส์ด้วยเทคโนโลยีการเคลือบหน้าเลนส์แบบเฉพาะของ ZEISS
ของ Zeiss
เอามาใช้จริงเลยดีกว่า เพราะว่าไปถ่ายสวยอยู่นะ หรือว่ากล้องมันดีวะ นี่ขอเปรียบเทียบกันเลยแล้วกัน อันนี้คือตัว Pro 5G นะคะ ทุกคนคะรู้ไหมว่าเทคนิคในการถ่ายรูปอาหารให้มันสวยงามและน่ากินเนี่ย อย่างแรกนะคะ เราก็ต้องมีเครื่องมือที่ดีค่ะ <laughs> นั่นคือมีมือถือที่ดีนั่นเอง จะบอกว่าเทคนิคการถ่ายอ่ะคือว่าที่พลอยเคยบอกคือ ถ้าจานต่ำให้ถ่ายสูง ถ้าจานสูงให้ถ่ายต่ำพวกจานสูงก็คือเช่นนี่แก้วน้ำอะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบว่ามีอะไรสูงๆขึ้นไปแล้วก็ให้ถ่ายต่ำก็คือถ่ายในระดับที่แบบว่าพอดีกับสิ่งของใช่ปะ เอ้ยเป็นไงล่ะเทปหน้าไม่เห็นแบบเป็นพิธีกรแล้วนะ เป็นตากล้อง
เป็นตากล้อง
มาเปรียบเทียบกันเลยละกัน ขอปรับแสงให้เท่ากันก่อนนะ อันนี้คือพลอยปรับแสงสุดแล้วนะทั้งสองเครื่องเลย ไม่แตกต่างนะพลอยว่าดูสิ ใบเหลียงก็ดูแบบสดน่ากินอ่ะ เห็นโดดกุ้งตัวเบ้อเริ่ม มีความเห็นหมูสามชั้น โอ้โห ผัดสามฉุน ทุกคนค่ะหลังจากที่ถ่ายมาเนี่ยก็คือมันไม่แตกต่างอะหรือว่าตาพลอยมันแบบตาพังแล้วก็ไม่รู้นะแต่พอรู้สึกว่ามันไม่แตกต่างกันเลยค่ะแล้วก็เวลาตอนถ่ายเงี้ยเราจะรู้สึกว่าตัวเนี้ยมันเหมือนแบบมันเก็บขอบเก็บอะไรเงี้ยได้เยอะกว่าแต่ก็ถ้าเกิดว่าไม่ซีเรียสก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าสีของรูปยังไงก็คือออกมาคล้ายกันเลยนี่น่ากินเหมือนกันเลย แล้ว กินได้ยังอะ กินได้แล้วเหรอ
น้ำอยู่นี่น้ำอยู่นี่
อันนี้เหรอ อันนี้คือเขาบอกว่าเป็นอะไรนะมะม่วงอะไรดองๆนะ
ไม่ใช่ มันคือมะม่วงเบาถ้าเป็นภาษาใต้ก็คือม่วงเบาลูก
ม่วงเบาวันนี้พลอยกินลูกม่วงเบา
เปรี้ยวเหรอ
พอรู้สึกว่าพอกินเนี่ยน้ำม่วงเบาอันนี้แล้วนะพลอยก็รู้สึกว่ามันแก้เผ็ดอะทุกอย่างมันพอดีกันไปหมดเลย แต่ว่าคิดว่าถ้ากินม่วงเบาเยอะๆน่าจะได้เข้าห้องน้ำ อิ่มมากเลยค่ะทุกคน คือจะบอกว่าพลอยอะกินแค่นิดเดียวนะคะ แต่ว่าพี่ๆคนอื่นก็คือกินแบบกินเยอะมากเลย และ ขั้นตอนต่อไปนี้เราจะกินแค่ของคาวอย่างเดียวไม่ได้ เพราะเขาบอกว่ากินคาวไม่กินหวานสันดานไพร่
แต่ว่านี่ไม่ใช่คำด่านะเป็นคำพูดปกติ
เป็นคำพูดใช่เพราะว่าไพร่เนี่ยมันแปลว่าปุถุชน คนทั่วไป นี่ทุกคนรู้จักโอเอ๋วไหม
ใช่
เป็นขนมหวานแบบภาคใต้ อันนี้คืออะไรเอ่ยวุ้น แล้วก็มีถั่วแดง แล้วก็น้ำแดงเฮบูบอย แล้วอีกอย่างหนึ่งที่แบบว่าเขาบอกว่าอันเนี้ยแนะนำมากเลยค่ะ ก็คือนี่น้อยหน่านมสด อันนี้คือเหมือนเป็นไอติมน้อยหน่าปะใช่ปะมันแบบเหมือนเอาจริงว่าตอนแรกอะถ้าไม่รู้ว่าเป็นน้อยหน่าจะนึกว่ามันคือกล้วยเว้ย
มันต้องใส่นมก่อนเปล่า
ใช่ค่ะ น้องใส่นมก่อน มันเป็นนี่น้อยหน่าแต่ว่าเหมือนแช่เป็นแบบไอติมเอยอะไรอย่างเงี้ยอร่อย ถ่าย macro เหรอ
เอากล้องเข้าไปใกล้ๆมันก็ปรับเป็น macro อัตโนมัติ
แล้ว macro คือทำได้2เครื่องเลยหรือเปล่า เลิศ ถ่ายอิน <laughs> โห น้ำแข็งแบบเป็นเกล็ดน้ำแข็งเลยทุกคน ตัวเนี้ยตอนแรกอะคือถ่ายปกติอย่างเงี้ยคือไกลๆมันไม่ขึ้นโหมดอันนี้ แต่ว่าเขาด้วยความฉลาดของ AI จ้าทุกคน ดูมันขึ้นอัตโนมัติเลยค่ะ เห็นไหม เครื่องนี้ทำได้แล้ว ตัวโปรก็ทำได้พลอยว่า อีกอย่างคือมันไม่ได้ดีเลย์นานขนาดนั้นด้วย พอเราถ่ายปุ๊บอย่างเงี้ย ก็ขึ้นเลย ขึ้น macro เลย ใกล้มากเราไม่คิดว่าเป็นโอเอ๋วแล้วเมื่อกี้
คิดว่าเป็นอะไร
<coughs> คิดว่าเป็นอะไรก็ไม่รู้อะ อันนี้คือโอเอ๋วค่ะ อร่อยไหม กินไม่พูดไม่จาเลยครีเอทีฟกินอย่างเดียว พูดตามตรง พอกินขนมหวานอะ มันก็รู้สึกว่าเหมือนเมื่อกี้ไม่ได้กินผัดสตอกุ้งคั่วกลิ้งอะลืมไปหมดเลยอะเพราะว่าอันเนี้ยมันแบบมันไม่ได้หวานแบบหวานอย่างเงี้ยนะแต่มันคือแบบโอเคเป็นการเขาเรียกว่าปิดจบความรู้สึกทรมานนั้นได้อย่างสวยงาม ทุกคนคะอิ่มแล้วตอนนี้นะคะ เรียบร้อยพอจะเขาเรียกว่าให้คะแนนดีกว่าร้านคุ้นเคยนะคะสำหรับรสชาติเนี่ยเอาตัวพลอยนะ คือพลอยเนี่ย expect ความแบบเผ็ดร้อนเผ็ดเหมือนแบบพริกแบบมาจากนรกอยู่แล้วอะไรเงี้ยพลอยรู้สึกว่าพลอยชอบมากอาหารใต้ที่นี่คือมันมีความแบบรสจัดเรื่องรสชาติสำหรับพลอยนะพลอยให้เต็ม 10 เลย แต่จะบอกว่าสำหรับใครที่ไม่ทานเผ็ดนะคะ ก็ต้องแบบแอบ request เขานิดนึงเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะรสจัดเหมือนกันบรรยากาศร้านที่นี่นะคะ ก็แบบว่า homey มากๆ มีความแบบอบอุ่น เป็นโทน warm ๆอะไรอย่างเงี้ยเหมาะสำหรับแบบการที่แบบว่าพา ผู้ชายมาหรือว่าพาแบบว่าครอบครัวมาแล้วก็นั่งกินข้าวอะไรกันอะไรอย่างงี้เอาจริงๆนะไม่เหมาะกับการแบบมาเดทกันครั้งแรกเพราะว่าอาหารเผ็ดมากแม่เผ็ดจนแบบน้ำมูกน้ำตาไหล มาถึงเรื่องการเดินทางนะคะทุกคน ร้านคุ้นเคยเนี่ยอยู่ตรงที่รัชดาซอย 7 ก็คืออยู่ตรงฝั่งเดอะสตรีทนะ ก็คือลง MRT ศูนย์วัฒนธรรม แล้วก็เดินต่อมานิดนึง หรือว่านั่งรถมอเตอร์ไซค์ต่อมาก็ได้นะคะ ถึงเหมือนกัน ที่นี่นะคะ เปิดตั้งแต่ 10 โมงนะคะ จนถึง 3 ทุ่ม เปิดทุกวันยกเว้นวันจันทร์วันเดียวนะคะ ถ้ามาวันจันทร์ก็คือนั่งหน้าร้านนะคะสำหรับทริปหน้านะคะพลอยจะพาทุกคนไปไหนนะคะ จะไปกินไปเที่ยวไปช็อปไปทำอะไรตามแนว MRT เนี่ยอย่าลืมติดตามนะคะสำหรับวันนี้ ขอตัวไปกินโอเอ๋วต่อแล้ว บ๊ายบายทุกคน